สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูสาเหตุที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษของเรานะครับไม่ได้รับประทานอาหารเช้านั้น เกิดจากสาเหตุอะไรงั้นเราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าสาเหตุนั้นจะเป็นสาเหตุอะไรกัน จะมาสัมภาษณ์น้องปีไหนนะครับ ปีสองนะครับเราจะมาสัมภาษณ์น้อง คือสาเหตุการไม่รับประทานอาหารเช้าของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับว่าน้องมีการรับประทานอาหารเช้าไหมหรือว่าไม่รับประทานอาหารเช้าเลย
ครับอันนี้นะครับเป็นแบบประเมินนะครับเราทำเป็นลิงก์เพื่อส่งให้นักศึกษานะครับกรอกข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศ คณะสาขาชั้นปีนะครับแบบประเมินของเรานะครับจะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับก็ตามด้วยข้อเสนอแนะดังภาพที่เห็นนะครับ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ